เฮ้ยแกจริงด้วย
เฮ้ยผมเห็นตูด ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Last Night นะครับ วันนี้อยู่กับเกม A Way Out นะครับ ซึ่งผมอัดเป็นตอนยาวมากเลยนะครับ มีผู้ร่วมอัดด้วยก็คือช่อง Shadow First นะครับ ก็เป็นเกมแนว dark dark เกมหนึ่งแนวแหกคุกนะครับ ก็ เข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า ก่อนเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปครับ ดูคลิปให้สนุกนะครับ จุ๊บๆ
Hey, Vincent, what's your plan after this?
I don't know. Haven't really thought about it.
You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr. Overthinker.
There's a difference between overthinking things and being smart, Leo.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Can't argue with that.
พบเรื่องสั้นไปหนึ่งที่
กด E ready นะกด R คือ boy
ฮะ อ้าวเอาไม่มี
ไม่มี
มันไม่มีอา
อ๋อ ก็มันมี lady มันก็ต้องมี boy
Lady Boy โอเคเลยเข้าใจตรงกัน
ออกเฉียงเฉียงเลยนะ
สมกับเป็นเกมเก่า
อ๋อ พื้นที่คุก intro เกม
วันนี้เราจะจบ chapter 1ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน มันยาวแค่ไหนยังไม่รู้เลย
ใช่
มา first play จัด
เฮ้ยผมยังไม่เห็นของหน้าจอคุณเลยอะ ผมเห็นแต่หน้าจอผมอะ
น่าจะ ใช่ใช่อ้าวผมยังโหลดไอ้นี่อยู่เลยโหลดฉากอยู่
ผมยัง
ไม่ได้โหลดฉากมี cutscene อยู่รถกำลังเข้ามา
ผมใช่ cutscene เหมือนกัน
น่าจะจบ cutscene ก่อน
อ๋อ
อืม Sound Design
เอานี่ตัวคุณนี่
โอ้โห ฉันเองไงล่ะวินเซนต์
พิเศษ
ที่ไม่ใช่แวนโกะเพราะว่าหูฉันมีสองข้าง
What?
1635อุ้ยหวยงวดนี้
ไม่เกมเก่าไม่มีแล้ว
ไม่อะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่มี
มาแล้ว
โอ้โห มาถึงแล้ว
ไม่ได้ไปดูอะไรได้อะไรเลยเกมนี้มาแบบเพียวๆเรียวๆเลยเนี่ย
มันเลียวจัด
เฮ้ยผมมาแล้ว
สรุปคุณเลียว
เฮ้ย
เอาแล้วเริ่มแล้ว
มันมีหน้าจอมันมีหน้าจอซ้ายขวา
เขาบอกให้ผมออกจากใช่ใช่ใช่เขาบอกให้ผมออกจากรถบัสถ้าผมไม่ออกจะเป็นอะไรไหม
ไม่รู้เฮ้ยผมเกาะลูกกรงดูคุณอยู่
ผมลงก็ได้ ไม่มีทางเลือก
ดูงี้น่าอ้วกจังเลย ดูงี้น่าอ้วกจังเลย
บอกว่าขึ้นไปซะอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยาก
เฮ้ยผมเห็นคุณแล้วเฮ้ยยังไม่ขึ้นนี่ไงผมเห็นคุณแล้ว
เงยหน้าทักทาย
เงยหน้าขึ้นมาเดินเดินเดินเข้ามาเดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อนเดินเข้ามาก่อน คนข้างในแม่งโวยวาย
โวยวายอะไรกัน
เห็นผมไหม
เห็นครับผมเห็นคุณ สวัสดีครับ นั้น
เออ
เห็นผมไหม
คุณต้องเดินไปใช่ไหม
ใช่ผมต้องเดินไปเข้า ที่ที่คุณเคยอยู่
Move it, maggots. Get inside.
เฮ้ย บอกว่าขยับซะเข้าไปข้างใน เดินเข้ามาจากนั้นเข้าทางนี้
แล้วผมไปไหนเนี่ย
น่าจะต้องรอผมมาแหละสวัสดีครับคุณโรเจอร์
Hey, are you okay?
What do you want?
สบายดีไหม ต้องการอะไร ต้องการอะไรงั้นเหรอ พูดให้ดูแข็งแกร่งหน่อยไหม
Stay strong.
You think I'm weak?
อ๋อหมายถึงว่า
You think I'm a pussy, huh? Well, you're wrong if you do, because I fuck people up. I fuck them up real good.
เฮ้ยผมเจอคนต่อยกันแล้วน่ะ
Yeah,
สมกับเป็นคนคุก
Good luck.
โอ้โห
เถียงกันเต็มที่มากฝั่งผม เถียงกันแบบ
ฟังผมต่อยกันอ่ะฟังผมก็ต่อยกันอยู่
งั้นผมจะไม่คุยแล้วเขาแบบเขาไม่เป็นผู้ดีเลย
เฮ้ยเขาให้คุยปะ
คนคุกกับผู้ดีดีไหม
ไม่นี่
เขาบอกว่าผมเข้าไปข้างใน ผมเดินเข้ามา ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack.
Prison life, man.
I guess you're right, but people fight in here every damn day. It's way too crazy in this joint.
เอาตัวเลือกที่แสนสำคัญ
มันเลือกไงนะ
กดซ้ายขวาที่แป้นพิมพ์
อ๋อ
แล้วกด เขาบอกให้ผม ลงทะเบียนรายชื่อ
This is a fucking prison.
Look, dude, I don't want any trouble. Just leave me alone.
Relax, I'm just trying to toughen you up.
Oh, man, I'm not the tough type.
No shit.
<laughs>
Come here now.
Come here now.
ขึ้นมานี่เขาบอก ผมกำลังขึ้นไปอยู่ผมวิ่งไม่ได้อะคุณ ล็อกขาผมไป
กดชิปไม่ใช่เหรอครับ
กดแล้วมันไปไม่ได้ใจตัวผมจะเป็นคนใจเย็นแต่ครับคุณรปภเอ้าผลัก
ผลัก
ผลักอย่างนี้ไม่ดีเลยนะ
Arms up.
เป็นผู้ดี
Stand still.
โอ้ผลัก
เขาให้ไปไหนอ่ะ
You're clear.
ไม่ดูน่าจะทำการตรวจร่างกายทั่วไปก่อน เอาแล้วผมต้อง
อ๋อ
Get undressed.
ต้องถอดเสื้อผ้าด้วย undressed มันก็ ถอดก็ถอด
ไม่คุณแค่มาเยี่ยมผมไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ทำไมเขาต้อง
ผมกำลังจะเข้าไปห้องไหนกันไม่รู้ผมเดินมั่วเลยเดี๋ยวตอนนี้
เห็นมั่วเลย ต้องถอดเสื้อผ้า
เฮ้ยแก้ผ้า เฮ้ยแก้ผ้า
เฮ้ยแก้จริงด้วย
เฮ้ยผมเห็นตูด ผมเห็นตูด ไม่นะเซนเซอร์
นี่ผมเห็นอะไรเนี่ย
ผมเห็นตูด
โอ้ยอาบน้ำด้วยผมว่าไม่ใช่แค่มาเยี่ยมแล้วล่ะ
ผมเห็นตูด
นี่ผมเห็นอะไร
อย่าหมุนมุมกล้องผมเห็นอยู่อย่าหมุนมุมกล้องเฮ้ยผมโดนกระทืบแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
ผมโดนกระทืบเฮ้ยผมเห็นช่างด้วย ไส้อั่ว ไส้อั่ว
Harvey senses
ไส้อั่ว
Fuck you and him.
ไส้อั่วนี่เต็มตาเลย
ดาร์กไอ้เราฮาเต็มที่
ไส้อั่ว ผมเห็นไส้อั่ว
เอาแล้วกล้องเฟดมาทางผมเยอะกว่า ไม่ใช่แค่มาเยี่ยมแล้วนะ
ผมยืนดูคุณแก้ผ้าอยู่ข้างล่าง ไส้อั่ว โอ้โหเซ็นเซอร์เรียงตัวเลยนะนี่
เรียงตัว
ไส้อั่วทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
มีคนเดินมาต้องพูดอย่างอะไรสักอย่างแน่ๆเดินมาต้องแบบ สวัสดี
My name is Williams, and this is my prison. Any questions?
มีปัญหาอะไรไหม
When are we allowed visitors in here?
ไม่ตอบ
โดดตุ้งไปหนึ่งที
Any other questions? Good. Welcome to your new home.
มันให้ผมยืนอยู่ตรงนี้อย่างเดียว
Done here.
You heard him, man.
มีปีนลงมาไหม
We don't have all day.
ไม่
Go, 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 go.
โอ้โหไล่ซะเต็มที่เชียว ถ้าผมจะไม่เดินไปคุณมีปัญหาอะไรไหมครับ
<laughs> คนนี้ปัญหาเยอะจริงๆนะ ไปแล้วเว้ยเดินไปแล้ว
ไปก็ได้เดี๋ยวมันนาน
ผมต้องเดินเข้าห้องขังตัวเองเหรอ
เมื่อกี้ผมไปออกอยู่นะ
อ๋อ
ไปทั้งหมดนั่นแหละไปออกแต่ไม่รู้จะ
มีคนนั่งเข้ายานนะ
What's up with you? Meditation, man.
การทำสมาธิ
It'll set you free.
มันดูไม่เหมือนเป็นอิสระเท่าไหร่เลยนะทางขวา กับซ้ายเป็นทางเดียวอย่างนั้นเหรอที่ทำให้ เป็นอิสระได้
Oh yeah? You don't look
Nope,
man.
I'm free, man. You don't get it until you try it. You want me to show you how?
Nah, not my thing.
ตูดดีอะ
Nope.
With your freedom in there.
ทำไมได้ขึ้นบันได
Peace, man.
มันได้ขึ้นบันไดเห รอ
Not your floor.
ไม่
Keep going, bud.
Nope.
อ๋อเอาให้ขึ้นอีกเหรออ๋อไม่ บอกไม่บอก
Let's go. Inside. Hey, relax.
เอ้ยผมโดน
I said do it.
ดันเข้าห้องละ
Go. Hey, take it easy, man.
บอกว่า
What's wrong with you?
อ๋อ โอเคโอเค
Close up cell 48.
ดีแล้วอยู่คนละห้อง
พร้อมกันด้วย <laughs> เอา
Get dressed.
โอเคดีแล้วดีแล้วอยู่คนละห้อง
พร้อมกัน เขาบอกให้ผมใส่ชุดซะ
ใส่
คุณมีปัญหาอะไรกับไส้อั่ว
ใส่ ใส่ ใส่
มีคำไส้อั่วบอย
เอาไส้อั่วตีหน้านะเอาไส้อั่วตีหน้านะ
อยู่นี้ดิ โอเค
เอาไส้อั่วตีหน้านะ
ไม่มีปัญหาก็ได้
โอ้ cutscene
เอ้ยทำเป็นมอง
ท
สนใจละเซ่
Close up 49.
ำเป็นมอง
ปิดประตูที่19
โอ้เป็นเสื้อไว จังเลย
Took you long enough.